สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์ที่น่าประทับใจอีกหนึ่งโมเมนต์ครับ ของเตยหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วคนเก่งของประเทศไทยนะครับ ที่ตอนนี้ได้ไปโลดเล่นในวีลีกอีกหนึ่งสมัย แล้วก็ลงเล่นให้กับทีมเดิมโตโยต้าครับ ซึ่งเมื่อวานโตโยต้าก็สามารถเอาชนะไปได้ สามต่อ สอง เซตนะครับ คลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์สุดน่าประทับใจจริงๆครับของเตยหัตถยาเป็นผลงานของเตยที่มีการบล็อกคู่แข่งได้นะครับ งานนี้โค้ชถูกใจและสะใจสุดๆครับ มีดีใจ แอคชั่นดีใจนะครับ แล้วก็ยกนิ้วชื่นชมเตยเลยครับ โดยโค้ชได้ยกนิ้วโป้งนะครับ เพื่อเป็นการชื่นชมเตยที่สามารถบล็อกคู่แข่งได้อย่างสุดปัง แล้วเมื่อวานเวลาเตยทำแต้มได้โค้ชก็จะมีแอคชั่นสะใจสุดๆครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการบล็อกเมื่อวานเตยบล็อกไปหลายแต้มมาก แล้วโค้ชก็มีแอคชั่นสะใจจริงๆครับ นี่ก็ถือว่าเป็นแอคชั่นของพอใจในลูกทีมของตัวเองนะครับ เก่งมากๆเลยครับเตย